เราคือชาวตำบลหาดเสี้ยว เราคือชาวเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะคะ เรามีความปลาบปลื้มและก็ปลื้มปิติ ที่ท่านผู้สูงอายุให้ความกรุณา ให้ความสำคัญ ร่วมกันให้กำลังจิต ให้กำลังใจ ให้กำลังความมีพลังของการทำงาน และที่สำคัญที่สุดวันนี้เราเชื่อมั่นว่าพรที่ท่านนำมา จะมาเป็นพลังให้กับบุตรหลานซึ่งเราทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานใดๆนะคะ เราจะต้องให้คงอยู่ตลอดไปคู่กับบ้านเมืองของเรา ขอให้ท่านทุกท่านที่มาในวันนี้มีความสุข ความอุดมสมบูรณ์และสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนนี้ผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราสักครั้งหนึ่งสิครับ
แต่มันลำได้งั้นมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
นะฮะเอาละครับในช่วงนี้เราจะเข้าสู่ในส่วน
ต้องรู้คำคำนี้ แต่ผู้ที่มาอาศัยอยู่ในเขตนี้
ประเพณีนะครับการ
บอกแต่ถ้าบ่ใหญ่มันก็ดับ
ซึ่งในการสู่ขวัญผู้สูงอายุของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนั้นนะครับ
ถ้าไม่ใหญ่มันก็ดับ
จะมีลักษณะของที่เรียกคือพาขวัญนะครับ พาขวัญ พาขวัญในพาขวัญนั้นจะมีข้าวเกรียบนะครับ มีขนมหวาน มี
เสียบในกล้วยนะ
กล้วย มี
เดี๋ยวเพิ่นเสียบในกล้วย
ข้าวต้มมัดนะครับ ที่สำคัญคือในส่วนธูปเทียนเนี่ยคือ
ได้แล้ว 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 ได้แล้ว
การขอขมาพานขันห้าในการขอขมา แต่อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มีความสำคัญคือน้ำเปล่าแล้วก็เหล้านะครับ ซึ่งเหล้าเองก็ผู้สูงอายุหรือว่าผู้เจ้าพิธีนั้นก็จะนำมาฟายเหล้า ในการทำประกอบพิธีนั้นในการนำกล่าวนั้นก็จะมีเป็นภาษาไทยพวนนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอาจารย์ ทุกอย่างดีหมด ดีหมด ดีหมด ยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยายสุขภาพแข็งแรงเนอะ คิดถึงอ้ายเนาะ เออเนาะ เออ ป้าเอ้ย สุขภาพแข็งแรงเนอะ เอ้ย สุขภาพแข็งแรงนะคะ เอ้ย สุขภาพแข็งแรงนะคะป้า แข็งแรงนะ คิดฮอดกว่าตรงเลยเนาะเนี่ย เออ เยี่ยม สุขภาพแข็งแรง คิดฮอดนี่ปองเลยเนาะ เออ สุขภาพแข็งแรงด้วยยาย ยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยายสุขภาพแข็งแรงเนาะ จ้า ตา สุขภาพแข็งแรงเนาะ ตาเอ้ย สุขภาพแข็งแรงเนอะ จ้า ป้าเงิน สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ความอายุเขามีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้
สาธุ แก ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะป้า
ขอบคุณค่ะ ขอให้เฒ่าพันทวีมีสุขภาพแข็งแรง รุ่งเรืองร่ำรวยและมั่งคั่ง
ป้าแต๋วสุขภาพแข็งแรงนะป้า นะ ป้าสุขภาพแข็งแรงเนอะ แบ่งความรวยมาให้ลูกหลานเนอะ จ้า จ้า ค่ะ ป้าหอมสุขภาพแข็งแรงเนาะ ฝากความคิดถึงไปหาบุญธรรมด้วยเนอะจ้าพี่คิดถึงด้วยเนอะบุญธรรมนะ จ้า แป๊ดสุขภาพแข็งแรงนะ ค่ะ เที่ยมพวันสุขภาพแข็ง ฝากความคิดถึงไปถึงตาด้วยเนอะ จ้า ยายสุขภาพแข็งแรงค่ะ
สาธุ สาธุ ปีใหม่เบื้องขวา พระจันโทเบื้องซ้ายพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศี เมษสังเกตได้ไปมาบอกข้อง ได้ยื่นย่องถึงหัวตกใจ
สุขภาพแข็งแรงเนาะ เนาะ จ้าค่ะ ค่ะ วันนี้เนอะ เนอะสุขภาพดีไว้ก่อนเนาะ ค่ะ อ่ะพี่แก้ว สุขภาพแข็งแรงเนาะ จ้า
คำขอพรคำอวยพรนะครับเป็นสิ่งที่มงคลที่ประเสริฐอย่างยิ่งนะครับวันนี้นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมาร่วมกันนะครับในการขอพร
จ้า สุขภาพแข็งแรงนะยายเนาะ
ขอ ญาติผู้ใหญ่
จ้า
ผู้สูงอายุของเราในวันนี้ครับ
ยายสุขภาพแข็งแรงเนาะ
นะครับทุกคนได้ร่วม
ลูกนั่งลูกย่อก็เริ่มเอาเขาเลย
มากเลย วาจาก็ดีการก็ดีนะครับ
สุขภาพแรง สุขภาพแข็งแรงค่ะน้องยายเนาะ จ้า จาน สุขภาพแข็งแรงนะคะ เนาะสุขภาพ จ้า ป้ารวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะป้ารวยป้าดาทั้งหลายแหละเนี่ยป้าสามสี่ป้าเนี่ย สุขภาพแข็งแรงนะเลยนะจ้า ป้าดานี่ก็ให้แข็งแรงอย่างเดียวรวยนี่ไม่ต้องรวยละ เอารวย ป้าดาเนาะก็จ้าเนาะ ค่ะ
มีเล็กน้อยแล้วไม่เพียงพอนะครับ
ยายสุขภาพแข็งแรงเนาะ สุขภาพแข็งแรงมีโชคมีชัยเนอะ
ครับตลอดจนในส่วนของโครงการนี้นะครับเป็นในส่วนของโครงการกองการศึกษาซึ่งนำโดยท่านปิ่นเพชรคุณหญิงนะครับท่านผู้การกองการศึกษานะครับได้
สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ ค่ะ ค่ะ ป้าเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเนาะกับป้าแก้วก็หายไปเจอกันมาสองสามมื้อเนี่ย
ดำเนินการในส่วนของโครงการนี้นะครับเป็นการสืบทอดสานต่อกับโครงการดีๆที่ทางด้านท่านผู้บริหาร
จ้ะ ค่ะ แรงนะยายนะอยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ
พรอันประเสริฐนะครับคำอวยพรสิ่งดีๆที่ผู้สูงอายุของเราในวันนี้มาร่วม
ค่ะ ป้าเอ้ยสุขภาพแข็งแรงเนาะไปอยู่กับลูกหลานนานๆเนอะ
ประเพณีรดน้ำขอพรกันนะครับทางทีมเทศบาลนำโดยของท่านนายกรุ่งอรุณคำมง
ค่ะ แข็ แรงนะป้าเนอะ
ทีมเจตนำโดยท่านประวิตรปิ่นทองท่านประธานสภานะครับตลอดจนทางด้านผู้ในการรอง
อยู่กับลูกกับหลานนานๆเนาะมีหลาน ได้เห็นความสำเร็จของลูกของหลาน
นะครับในโครงการประเพณีดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่องกันมาทุกปีทีเดียวนะครับ
ป้าให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ถือว่าปีนี้ขยับนะครับ
นะคะ
เราเคย
ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช้ในส่วนของวันที่ให้จัดในช่วงของวันที่
ค่ะ
13 ซึ่งให้ตรงกับวันผู้สูงอายุแต่ในช่วงนี้ครับในส่วนของด้าน
สุขภาพแข็งแรงเนาะ ยายสุขภาพแข็งแรงไหมนะ
เราเองจังหวัดก็อนุมัติให้กับพวกเรา
สุขภาพแข็งแรงไว้นะคะ
ได้ มีประเพณีนะครับจังหวัดขึ้นมา
จะได้อยู่กับลูกกับหลานนานๆเนาะ
ขอให้นายกสุขภาพแข็งแรงเช่นกันครับ
ซึ่งสามารถทำให้การทำงานของเราคล่องตัวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยังนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
อายุวันสุขังพลัง
เนาะยายเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ประเพณีที่เป็นความหวังของเทศบาล
ยืนยาว
ถ้าถูกหวยแล้วไว้ก็แบ่งเขาได้ไหม
หาดเสี้ยวนะครับ
ยา
วายดาเธอร์ว่ะ ปีหน้าที่ว่ากันเลยเนาะปีหน้าขอน้ำแข็งเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะหยุดสวัสดี สีมื้อนี้ก็ว่าเป็นวันดี เป็นวันดีถีอมุตตโส ประสิทธิโยพอมูลขณา ยามเมื่อใดเวลาสู่เจ้านอนหลับ ขอให้ได้เงินพัน นอนฝันขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นมาแล้วขอให้ได้เงินแสน แบมือไปได้แหวนธรรมลงล้านโกด มีความสุขดังอยู่เมืองสวรรค์สันฟ้า สื่อต่อนนี้ไปเมื่อนาสัพพทุกข์สัพพโศก
ก็ขอฝากตัวนะไว้เป็นกำลังใจให้ท่านอบอุ้มต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะในวันนี้ขอบคุณค่ะ